สวัสดีครับ เล่นจนมืดเลยวันนี้ เสียงแม่บ้านบอกน้ำยาปรับผ้านุ่มหมดแล้วนะ วันนี้มีชุดทำเอง 10 ลิตรนะครับนี่หัวเชื้อเข้มข้นนะครับสำหรับทำน้ำยาปรับผ้านุ่มใช้กลิ่นดาวนี่นะครับแถมมีตัวล็อกกลิ่นมีตัวล็อกกลิ่นด้วยเนี่ยให้มาขวดเล็กๆนะครับ สูตรนะวันนี้จะใช้สีชมพูนะแต่ไม่ใส่หมดนะ มีสารกันเสียนะครับ ก็ต้องใส่เดี๋ยวมันจะบูดนะครับ เนี่ยมีแค่นี้แหละนะแล้วก็เตรียมน้ำไว้ 9.5 ลิตรนะแต่ว่ายืดหยุ่นเอานะครับ จะใช้น้ำมากน้ำน้อยก็สุดแล้วแต่ เอาน้ำที่เตรียมไว้ทั้งหมดลงถังผสมก่อน แล้วก็ค่อยๆใส่หัวเชื้อปรับผ้านุ่มก่อนเนี่ยนะครับ ใส่ไปแล้วก็คนไปด้วย โอ้รู้สึกจะหนืดๆมือเลยเนี่ยข้นตึงมือจับไม้พายเนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่กลิ่นดาวนี่ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวล็อกกลิ่นแล้วก็สารกันเสีย ก็ใช้น้ำที่เหลือเนี่ยล้างไว้ก่อน ล้างเขย่าเขย่านะครับเสียดายที่ติดภาชนะติดขวดติดถุงไว้สีนี่นะฮะใส่เอาแค่นี้พอที่เหลือทิ้งไปนะครับ หรือจะเก็บไว้นะใส่ขวดก็ได้นะครับ แต่ไม่เก็บแล้วล่ะนะคนจนเข้ากันดีแล้วก็บรรจุลงขวดเลยเนี่ยได้กี่ขวดก็นับเอาเองนะครับ จะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่นะครับเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะฮะก็ไม่ซีเรียสอะไรนะใส่จนหมดเลยนี่นะครับ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะใส่ขวดนะที่เหลือก็ขวดน้อยๆแล้วก็เอาน้ำมานะล้างข้างนอกขวดหน่อยที่เลอะๆเทอะๆนะมันลื่นๆนะครับให้มันสะอาดแล้วเก็บไว้ก็จะไม่เลอะเทอะ เสร็จแล้วครับมืดเลยครับสวัสดีครับ